สวัสดีค่ะ วันนี้จุฬาบุ๊กพาไปจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับกัญชงและกัญชา พืชที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในปัจจุบัน หลังจากที่ถูกผลักดันให้สามารถมีในครอบครองได้ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ในทางการแพทย์นะคะ เราจะเห็นการนำกัญชงและกัญชามาแปรรูปในหลากหลายรูปแบบ ซึ่งที่เราคุ้นชินกันดีก็จะเป็นส่วนผสมในเครื่องดื่มและอาหารนะคะ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงกัญชงและกัญชา กับการนำมาสกัดเป็นเครื่องสำอางกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันอยู่กับครูสุสุพรรณวดีศิลารัตน์ค่ะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าของสตูดิโอสอนทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มีประสบการณ์มามากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ นอกจากนี้ท่านยังเป็นเจ้าของเพจเรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดีนะคะ และล่าสุดนะคะท่านมีผลงานออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ ซึ่งมีในแบบของรูปเล่มเป็นหนังสือแบบนี้ และในรูปแบบของอีบุ๊กด้วยนะคะ ชื่อเรื่อง สิบ สูตรพื้นฐานเครื่องสำอางโฮมเมดสารสกัด CBD เดี๋ยวเราจะได้มาทำความรู้จักกันนะคะว่าสารสกัด CBD คืออะไรค่ะ สวัสดีค่ะครูสุค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณครูสุคะหนูอยากทราบว่าครูสุค่ะอยู่ในแวดวงเครื่องสำอางมากว่า ยี่สิบ ปี แต่ทำไมครูสุถึงได้สนใจนำกัญชงและกัญชามาสกัดเป็นเครื่องสำอางคะ
ค่ะ อ๋อ สาเหตุมาจากนักเรียนเลยค่ะ นักเรียนเขามีปัญหาคัน
ค่ะ
คุณพ่อเป็นสะเก็ดเงิน
อืม ค่ะ
แล้วนักเรียนอยู่สุพรรณบุรี
ค่ะ
นักเรียนก็ใช้กัญชา
ค่ะ
มาผสมในสบู่กลีเซอรีน
ค่ะ
แล้วก็ส่งข่าวมาว่าอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
ยุบหายจากที่ไปหาหมอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่หาย ขณะเดียวกันตอนไปให้วิชาการที่ไร่เชิญตะวัน
ค่ะ
อาจารย์เดชาก็เข้าไปให้ความรู้การสกัดการอะไรอย่างเงี้ย โดยวิธีแบบชาวบ้านทำได้ ไม่ต้องเข้าเครื่องสกัดแบบข้างหลังนี่นะคะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เห็นความสำคัญของเขา
ค่ะ
เราก็เลยเริ่มมีนักเรียนที่มีปัญหาเป็นสะเก็ดเงิน
ค่ะ
หมอจะให้ยาสเตียรอยด์แล้วก็ไม่หาย
อืมค่ะ
พอทาไปแผลก็ขยายกว้าง
ค่ะ
พอทาน้ำมันไปขอบแข็งอีก ทำให้เราต้องมาพัฒนาสูตรในเมื่อน้องคนนั้นหาย
ค่ะ
ทางนี้ก็น่าจะหายก็ตามผลกันอยู่ประมาณปีหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เรียกว่าหายเลยแต่ว่าก็เหลือแต่รอยรักษาแผลเป็น
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเขาก็ต้องไม่ให้ร้อนในด้วยอะไรด้วยแต่ข้างนอกกันเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ ก็คือหมายความว่าก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีการปลดล็อกกัญชาเอามาใช้ในเครื่องสำอางได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราที่มีความแพ้เนี่ยก็ต้องใช้เครื่องสำอางหรือว่าสารเคมีที่เป็นสเตียรอยด์เข้ามารักษา
ใช่ค่ะส่วนมากเพราะว่าจะเร็ว หมอจะให้จะเร็ว
ค่ะ
แต่ว่าใช้ติดต่อกันไม่ได้
ค่ะ อืม มันตกค้างด้วยใช่ไหมคะพวกนี้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วมันเผลอจับเจ็บไปเข้าปากอะไรก็ไม่ดี
ค่ะ
ก็มาเข้าสู่ธรรมชาติ
ค่ะ
ก็ แล้วเขาลองใช้น้ำมันน้ำมันธรรมดาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอามาทาแล้วความที่น้ำมันมะพร้าวโมเลกุลใหญ่ ถ้านักทำสบู่จะรู้เวลาแห้งเนี่ยขอบจะตกสะเก็ด
ค่ะ อืม อืมค่ะ
เจ็บเลือดออก
ค่ะ ค่ะ
เราก็มาปรุงให้เป็นน้ำมันที่ไม่ใช่น้ำมันโมเลกุลใหญ่
ค่ะ
เราเรียกกันว่าน้ำมันเบา
ค่ะ
ดีขึ้นไม่เจ็บเวลาไม่ติดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณครูคะในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะกล่าวถึงกัญชงและกัญชา ก็เลยมีความสงสัยว่ากัญชงกับกัญชามีความเหมือนหรือมีความแตกต่างกันอย่างไรอะคะ
ค่ะ
แล้วเราจะมีวิธีการดูยังไงคะว่าใบแบบไหนคือใบกัญชงใบแบบไหนคือใบกัญชา ยิ่งถ้ามันเป็นแบบแห้งๆแบบนี้ค่ะเราจะแยกมันออกได้ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าพูดทางกายภาพนี่กัญชาเราจะมีประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงเจ็ด แฉก
อืม
ใบจะป้อมๆหน่อย
ค่ะ คือคือหนูจะต้องดูเนี่ยค่ะ
แต่ถ้ากัญชง
จะต้องดูแฉกแบบนี้ใช่ไหมคะหนึ่งนับอย่างนี้เลยใช่ไหมสองสามอ๋อ
ค่ะ ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแต่ถ้ากัญชงเนี่ย
ค่ะ
เก้าถึงสิบเอ็ด แฉก
ค่ะ
ใบก็จะเรียวมากกว่านี้
อืม ค่ะ
นะคะอันนี้แบบดูง่ายๆ
ค่ะ
แล้วต้นจะสูงใหญ่สูงเพราะว่าเราจะใช้เปลือกหรือลำต้นมาทำผลิตภัณฑ์สิ่งทอแต่ถ้าพูดถึงทางทางเคมีอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆเลยคือกัญชงอ่ะแทบจะไม่มีสาร
ค่ะ
ที เอช ซี
อืม ค่ะ
สาร ที เอช ซี คือสารที่ทำให้เกิดการมึนเมา
ค่ะ
ซึ่งในระบบอของอย.เนี่ยเวลาทำผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยจะไม่ให้ ที เอช ซี เกิน ศูนย์จุดสอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกัญชงจะไม่มี ที เอช ซี แต่กัญชากัญชาจะมี ที เอช ซีแต่สาร
อืม
ซี บี ดี นี่คือสารสำคัญในทั้งกัญชงและกัญชามีเหมือนกัน
ค่ะ ก็คือหมายความว่าทั้งตัวกัญชงตัวใบกัญชาเนี่ยมีสารสกัด
ค่ะ
ซี บี ดี เหมือนกัน แล้วทีนี้สารสกัด
ค่ะ
ซี บี ดี คืออะไรอะคะ มีส่วนผสมมีคุณสมบัติอะไรอะคะที่เหมาะกับการมาทำเครื่องสำอางค่ะ
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวต้องแยกเรื่องระหว่างกัญชงกับกัญชาก่อน
ค่ะ
นะคะถ้ากัญชงเนี่ยความที่เมล็ดเขามีน้ำมัน
อืม ค่ะ
เขาสามารถบีบอัดได้เลย
ค่ะ
บีบอัดยังไงเออ
บีบอัดยังไงคะคุณครูหนูอยากรู้ว่าบีบอัดยังไงคะ
บีบอัดยังไงอ่านึกถึงเคยเห็นเครื่องบดหมูไหม
อ่าค่ะ
เออหรือว่าเครื่องขูดมะพร้าว
ค่ะ
นั่นแหละค่ะเขาใส่ไปในนั้นเลยก็จะมีกระบวนการเขาเรียกสคูลเพรสไงค่ะ
อืม ค่ะ
ออกมาเป็นน้ำมันเลยหรือบีบ
เหมือนบดกาแฟแล้วเราก็ได้เป็นเป็นน้ำมันออกมาเลยถ้าอย่างนี้แบบถ้าเราเป็นชาวบ้านทั่วไปไม่มีเครื่องอะไรใช้อะไรอุปกรณ์ในบ้านได้ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะนะคะอย่างนี้เขาก็อันนี้ก็เป็นน้ำมันกัญชงเหมือนกัน
ค่ะ
ใช้ประกอบอาหาร
ค่ะ
ก็ใช้ระบบเนี่ยค่ะเป็นสกัดเรียกกันว่าสกัดเย็น
ค่ะ
แต่พอเป็นกัญชาปั๊บเนี่ย กัญชาไม่มีน้ำมัน
อืมค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งรัฐบาลยังไม่อนุญาตให้ใช้
ใช้เมล็ดได้
เมล็ดหรือช่อดอกเพราะผิดกฎหมาย
อืมค่ะ
เราก็ต้องใช้แต่ใบ รากลำต้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คราวนี้มันก็ต้องมีตัวพา
ค่ะ
มันมีตัวพาคราวนี้ว่าเคยใช้ blender ที่สกัดพริกแกงไหมคะ
ไม่เคยค่ะ คุณครูเป็นยังไงคะลองคุณครูลองเล่าให้ฟังนิดนึง
เครื่องปั่นน่ะ
อ๋อค่ะ
เหมือนเครื่องปั่นน้ำผลไม้
ก็คือเครื่องปั่นเครื่องปั่นที่เราใช้ในครัวเรือนในบ้านค่ะ
เครื่องปั่น ค่ะ ใช่ แล้วก็มาสกัด แล้วก็มาเอาพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ซอยเล็กๆๆๆๆเอามาปั่น
อืมค่ะ เหมือนเราทำน้ำผักสกัดน้ำผักอย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ใช่ แล้วก็วิธีการสกัดก็จะมีหนึ่งสกัดในน้ำ ในหนังสือเรามีหมดนะคะ
อืมค่ะ
สองสกัดในแอลกอฮอล์
มีนะคะ
ในแอลกอฮอล์นี่จะออกมากที่สุด
ค่ะ
แล้วก็สกัดในตัวทำละลายคือพรอพิลีนไกลคอล ซึ่งเรามาทำสูตรในหนังสือของเรา
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องดูว่า ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำเนี่ยใช้อะไรเป็นส่วนประกอบ
ค่ะ
เช่นในสบู่ ในสบู่เราใช้ทั้งน้ำ ใช้ทั้งน้ำมัน เราก็สกัดในน้ำกับน้ำมัน
ค่ะ
นะคะ แชมพูใช้ในไหน ใช้น้ำในการละลายหัวสบู่
ค่ะ
ใช้น้ำในการทำแชมพู ใช้น้ำมันในการทำแชมพู
ค่ะ
เราก็สกัดในนั้น
ซึ่งสัดส่วนหรือปริมาณเท่าไหร่ในหนังสือคุณครูก็จะบอกเอาไว้อย่างละเอียดเลยนะคะก็
มีบอกหมดค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างในสบู่ในแชมพูก็จะใช้กัญชงหรือกัญชาในนี้จะบอกไว้หมดเลยว่าจะใช้ว่าจะใช้เป็นพืชพืชชนิดใดและส่วนประกอบแบบไหนค่ะสกัดยังไงก็จะบอกไว้เลย
ค่ะ บอกค่ะ ค่ะ ค่ะ บอกหมดเลยค่ะ
ค่ะค่ะคุณครูคะแล้วถ้าสนใจจะซื้อกัญชงกัญชามาทำเครื่องสำอางโฮมเมดเราจะหาซื้อได้ที่ไหนอะคะ
เอ่อต้องดูที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนที่ได้รับอนุญาต
ค่ะ อืม
เขาจะออกใบให้เรา
เรา search อินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ
ที่ ได้ค่ะดังที่แม่โจ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้จริงๆนะคะ ในกลุ่มลับเรา กลุ่มที่คนซื้อหนังสือเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ในอีบุ๊กเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
และเราจะมีกลุ่มให้เข้าไปสอบถาม เกิดบางคนเรียนไม่เข้าใจหรือมีข่าวสารอัปเดต
ค่ะ
เราก็จะอัปเดตให้ว่าตอนนี้ เรามีที่ไหนอย่างตอนนี้แม่โจ้ออกประกาศว่าขายใบใบอย่างนี้นะคะ โลละ หนึ่งพัน บาทเขาจะส่งรถห้องเย็นมาถึงบ้านเลย
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ เราจะอัปเดตให้ในกลุ่ม
อืมค่ะ
ซึ่งเรามีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอยู่ในนั้น และ support เราได้เรื่องนี้
ค่ะ ครูขาแล้วใบแบบเนี้ยค่ะเราซื้อมาค่ะอยู่ได้นานไหมคะหรือว่าซื้อมาต้องรีบทำรีบสกัดเลยอะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นอาทิตย์ละค่ะอยู่ในตู้เย็น
ค่ะอืมก็คือมีวิธีเก็บก็คืออยู่ในตู้เย็นก็เหมือนเราแช่ผักผลไม้ในตู้เย็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีถ้าเราไว้ในตู้เย็นนี่ต้องเป็นช่องปกติช่องฟรีซเลยนะ
ช่องปกติค่ะช่องผักค่ะ
ค่ะอยู่ได้ประมาณกี่เดือนนะคะอาจารย์
ก็ก็ก็หลายอาทิตย์อยู่
อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าคิดว่า นานจะทำเราก็อบแห้งเหมือนชา
อืมค่ะ
ไม่ต้องไปตากแดดนะคะ
ค่ะ
คือผึ่งไว้ให้แห้ง หรือเราจะมี เดี๋ยวนี้ทางเราจะมี ไอตัวอบสมุนไพรที่เป็นชั้นๆๆๆนะคะความร้อนก็จะไม่เกินเจ็ดสิบองศา
อืมค่ะ ค่ะ
ออกมาก็ยังเขียวอยู่
ค่ะ
ชงเป็นชาได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ประชาชนทั่วไปจะมีในครอบครองได้ในปริมาณเท่าไหร่อะคะ หรือว่าซื้อเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดนะคะ
อ๋อ ชอบครอบครองเท่าไหร่ก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลประกาศปลดล็อก
อืม
ใบ รากลำต้น
ค่ะ
ยกเว้นช่อดอกของกัญชานะคะยกเว้นช่อดอกอย่างเดียวที่ยังผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
ที่ยังเอามาทำอะไรไม่ได้เพราะว่า
เมล็ดก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าสาร
ค่ะ
ที เอช ซี ยังอยู่ในนั้น
ค่ะ
ถ้ามาทำก็ต้องสกัด ที เอช ซี ออกซึ่งเรายังไม่ถึงขั้นนั้น
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เราปลูกเองได้ไหมคะ เพราะว่าบอกว่าปกติเราต้องปลูกจากอะไรคะ เมล็ดหรือเปล่าคะ เพราะว่าเมล็ดมีในครอบครอง
ค่ะ มีการปลูกการชำการอะไร
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลไม่ให้ปลูกอีกแล้ว
ค่ะ ก็คือแบบนี้ก็คือซื้ออย่างเดียว สั่งซื้อใบ
ซื้ออย่างเดียวค่ะ
มาสกัดมาใช้อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความรู้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะคิดว่าซื้อเมล็ดมาปลูกสิคะ ฉันไม่ต้องซื้อจะได้ประหยัดอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ คุณครูคะ หนูอยากรู้นิดนึง ทำไมเราต้องทำสบู่ทำแชมพูเอาไว้ใช้เองอะคะ คือ ก็ยากนะคะ หลายขั้นตอน ซื้อดีกว่าไหมคะ ง่ายกว่าไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อที่เราพูดถึงทั่วๆไปนะคะสบู่สบู่ที่เราใช้ทั่วๆไปเนี่ย
ค่ะ
เราเรียกเป็นสบู่อุตสาหกรรม คือวิธีการทำเนี่ยเขาทำจาก soap chip คือ soap chip หมายความว่าเขาจะตั้งต้นทำสบู่จากสารเคมี
อืมค่ะ
เลียนแบบเลียนแบบสบู่ธรรมชาติแล้วก็จะจะทำให้เป็นผงๆเหมือนผงซักฟอกนั่นค่ะก็จะ soap chip อย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
มาอัด
อืม
มาอัดใส่เบ้า คือก่อนอัดใส่เบ้าอาจจะสเปรย์น้ำหอม
ค่ะ
สเปรย์น้ำมันแล้วก็อัดใส่เบ้าลงไปเพื่อให้ออกมาเป็นก้อน
ค่ะ
เราเรียกว่าสบู่อัดก้อน พวกนี้เขาจะโดนดึงกลีเซอรีนออกมา
ค่ะ
กลีเซอรีนในสบู่ที่ให้ความชุ่มชื้นก็จะเอามาขายแยกต่างหากไว้ทำผลิตภัณฑ์พวก สบู่
ค่ะ
แชมพูครีม
อืม
มันเลยมีความชุ่มชื้นและสังเกตดูที่ใช้ไปใช้ไปแตกกลางกลางก้อนเลย
อื
เพราะมันแห้ง
ม ค่ะ เคยสังเกตอยู่ตอนเด็กๆอะค่ะ
ค่ะ
ที่ใช้สบู่พอใช้ไปสักพักมันจะเหมือนมีแบบเป็นร่องตรงกลาง
ใช่ค่ะมันแห้งแล้วก็
ค่ะ
เอาไปปาก็ไม่แตก
ค่ะ
ฝนนานมาก
ค่ะ
เพราะนั้นเขาต้องใส่สารเพิ่มฟองลงไป
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเรามาทำเองเนี่ยเราจะรู้ว่าผิวเราแห้ง หรือผิวเรามัน เราดีไซน์แบบได้เลยว่า ถ้าผิวเรามัน
ค่ะ
เราสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวนะ
อืม
น้ำมันมะพร้าวเรามีคุณสมบัติทำความสะอาดได้ดี แต่พออายุกลางคนหรือเด็กเกิดใหม่หรือเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
ที่เราโอ้ต้องการความนุ่มนวลเนี่ยนะเราอาจจะใช้น้ำมันเบา เช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าวน้ำมันทานตะวัน หรือน้ำมันเฮมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เอามาทำสบู่ เนี่ยเราเราดีไซน์ได้
ค่ะ
เพราะสบู่ธรรมชาติเนี่ยจะเกิดจากน้ำมันเหล่านี้มาทำปฏิกิริยากับด่าง
อืม
คือโซดาไฟ เราจะมีวิธีการคำนวณ ว่าน้ำมันนี้ใช้ด่างเท่าไหร่
อืม
นะคะ เข้าไปเรียนรู้ได้ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ค่ะก็คือหนังสือของคุณครูจะบอกไว้หมดเลยว่าผิวแบบนี้เหมาะกับน้ำมันแบบไหนหรือว่าผลิตภัณฑ์แบบไหนใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มากเท่านั้น แต่ว่ามียกตัวอย่างให้ฟังว่ามีน้ำมันมะพร้าวนะ
ค่ะ
ต้องการผิวมัน
ค่ะ
แล้วก็มี น้ำมันเบาคือมีมะกอกสำหรับผิวที่ต้องการความชุ่มชื้น
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ในร้อยคนแรกรู้สึกว่าทางเราจะแถมกลุ่ม
อืม
ทำสบู่น้ำมันธรรมชาติให้
ค่ะ
ในนั้นจะบอกหมดเลยวิธีการคำนวณหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
รีบซื้อกันนะคะ ให้แค่แค่ร้อยคน
ค่ะ ต้องรีบนะคะ คุณครูย้ำว่า
ค่ะ
หนึ่งร้อย คนเท่านั้นนะคะ
ค่ะ จะแถมกลุ่มให้เรียนค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณครูคะ คุณครูมองว่ากัญชงกัญชาจะเป็นกระแสและได้รับความนิยมอีกนานไหมอะคะ หรือว่าจะมาแป๊บเดียววูบเดียวหายไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คิดว่านานค่ะ เพราะว่าอ่านดูจากต่างประเทศนะคะ คือเขาต้องการถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ผลิตภัณฑ์รวม
ค่ะ
ยังได้อยู่เพราะต่างประเทศนี่ ต่างประเทศนี่ซื้อขายกันง่ายๆเลย นักเรียนเล่าให้ฟังว่า ต้องการกัญชาหนึ่งต้น เขาจะส่งใส่ถุงซีลมาเลยเขาจะถามก่อนว่าเอามาทำอะไร
อืม ค่ะ
ทำสบู่หรือทำแชมพูหรือทำครีม เขาจะเลือกพันธุ์ให้เรา
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำกันเอง
อืม
ทำกันเองสกัดเองอะไรเองอย่างเงี้ย
คือที่ต่างประเทศเขาทำกันมานานแล้ว ถึงขนาดแบบละเอียดถึงขนาดเลือกสายพันธุ์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอเวลาทำเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาตัวเขาเองได้ว่าอะไรยังไง
อืมเหมือนเราปรับสูตรให้เหมาะกับผิวเราได้ไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ เขามีทั้งทำเซรั่ม
ค่ะ
มีทั้งทำครีม มีทั้งหยดใต้ลิ้นคือ รับเข้าร่างกายได้ เหมือนตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้คือกัญชงใช่ไหมคะ กัญชงตัวนี้เป็นน้ำมันกัญชงที่เขาใส่สลัด เรารับเข้าสู่ร่างกายได้ ขณะเดียวกัน เราก็สามารถ สักช้อนหนึ่งก่อนนอนช่วยให้หลับสนิท
ค่ะ
แต่บ้านเรายัง ผิดกฎหมายอยู่
ค่ะ คุณครูคะแล้วในส่วนผสมที่เราเอามาทำเครื่องสำอางอะค่ะ
นำเข้ายังไม่ได้ ค่ะ
มันจะมีอะไรตกค้างกับผิวไหมอะคะ เหมือนสเตียรอยด์ไหมอะคะ ที่ที่เราใช้
ไม่ อ๋อ
ค่ะ
ไม่ค่ะ เพราะพวกนี้พอมันเป็นสบู่หรือแชมพูไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เมื่อร่างกายเราใช้เวลาล้างออกนะคะ
ค่ะ
มันก็เหมือนสบู่ธรรมดาเพียงแต่ว่าน้ำมันเนี่ยเขาจะค้างที่ผิวเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราไม่แห้งนุ่มลื่นหน่อย
ค่ะ
แต่ไม่มีอะไรตกค้างเพราะเขาเป็นธรรมชาติ
อืม
ก็เหมือนเราเอาสมุนไพรธรรมดามามาทำสบู่
ค่ะ
ทำไมเรายอมทำกันได้
อืมค่ะเพราะหลายคนเหมือน
สบู่แครอท
เหมือนมีความกังวลว่า
เออ
เอ๊ะ จะตกค้างอะไรในผิวไหม เหมือนที่เรารู้ว่า อะ กัญชาก็เป็นพืชที่ว่าเรากินในปริมาณที่มากก็ไม่ได้ ต้องมีการควบคุม ในเครื่องสำอางก็เหมือนกันใช่ไหมคะ ว่าจะต้องควบคุมว่าจะต้องใช้ในปริมาณเท่าไรที่จะไม่ตกค้างกับร่างกาย
ค่ะ อ๋ออันนี้ไม่ตกค้างค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
เหมือนทำสมุนไพรธรรมดา
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณครูคะแล้วก็ถ้าเราสนใจที่จะทำเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของกัญชาคือตอนนี้อย่างเริ่มทำเป็นโฮมเมดและอยากจะเริ่มทำจำหน่ายอะค่ะตรงนี้มีตลาดรองรับหรือมีเทคนิคในการสร้างแบรนด์ไหมคะคุณครู
อืม ค่ะ ตอนนี้ถ้าพูดตรงๆเนี่ย ถ้าทำกันเองนะคะ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาทำได้
อืมค่ะ
แต่เราไม่สามารถโฆษณาออกสื่อได้
อืมค่ะ
ต้องมีใบซื้อขาย
อืม
มีใบวิเคราะห์ว่า
ค่ะ
ล็อตนี้ที่เราซื้อมามีสาร ที เอช ซี เท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็ต้องไปขออนุญาตจาก อย
ค่ะ
อย.จะเอาผลตัวนี้มา
อืมค่ะ
ให้ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็จะมีขั้นตอนมีกระบวนการต่อไปอีกที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะซึ่งถ้ามาอยู่ในกลุ่มของคุณครูก็สามารถสอบถามเรื่องราวตรงนี้กับคุณครูได้
ถ้าถ้าต้องการค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็อยากให้ครูสุนะคะได้สาธิตการทำผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากกัญชงกัญชาสักหนึ่งตัวอย่างค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันดีคะ
อืม นึกออกละ เราทำน้ำมันทาหน้ากันดีกว่า ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า face oil
ค่ะมันจะมันไหมคะคุณครู
คือเป็น oil oil ทาหน้าไม่มันค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราใช้น้ำมันกัญชงเห็นป่ะ
อืม
น้ำมันกัญชงหรือกัญชา
ค่ะ
ซึ่งเป็นน้ำมันเบาอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ตกค้างบนใบหน้าให้เรามันเยิ้ม
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ขณะเดียวกันสำหรับคนผิวแห้ง เขาก็ช่วยได้
ค่ะ
คลุมไว้ให้
ก็คือตรงนี้สามารถทาได้ทั้งผิวมันและผิวแห้งเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ จะถ้าจะทาตัวก็ได้ ถ้าคิดว่าไม่เปลือง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ
ค่ะและนี่ก็คือส่วนผสมที่เราจะใช้ทำ Face Oil กันนะคะเดี๋ยวให้คุณครูสุแนะนำนะคะว่ามีอะไรบ้างคะคุณครู
เดี๋ยวถามก่อน face oil oil แปลว่าน้ำมันใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้ำมัน face แปลว่าหน้า ไอ้น้ำมันทาหน้า
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนผสมเราจะเป็นน้ำมันนะคะ
อืม
ตัวแรกนะคะ เราเป็นน้ำมันเบาหรือเอสเทอร์ ชื่อการค้าเขาเรียก ไอ เอ็น ไอ เอ็น ชื่อวิทยาศาสตร์ ไอโซโนนิลโนนาโนเนต
ค่ะ
นะคะ หรือเรียกว่า ไอ เอ็น ไอ เอ็น
ค่ะ
ชื่อมันเพราะ ตัวที่สอง นี่ก็เป็นน้ำมันเบานะคะ
อืมค่ะ
ไอโซดูดีเคน นะคะ ตัวที่สามนี่เป็นน้ำมันมะรุมสกัดกัญชา
ค่ะ อืมค่ะ
เราจะใช้น้ำมันอะไรก็ได้ค่ะ เป็นน้ำมันเบาๆ เช่นน้ำมันมะรุม น้ำมันงา
ค่ะ
น้ำมันอะไรที่เราใช้อะค่ะ
ค่ะ
และตัวนี้ ก็เป็นน้ำมันมะพร้าวที่สกัด ความหือดอกแล้ว เราเรียก fractionate coconut oil
ค่ะ ค่ะ
coconut oil ก็รู้แล้วคือน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเอามาสกัดก่อนไม่ใช่ว่าซื้อน้ำมันมะพร้าวมาเทได้เลยอย่างนี้ไม่ไม่ได้
มันจะหืน
ค่ะ
และเอานั้นโมเลกุลเขาใหญ่จะหนัก
อืมค่ะ
และอันนี้ก็เป็นน้ำหอมกลิ่นที่ชอบเลย
ค่ะ ค่ะอย่างนี้เราชอบกลิ่นอะไรเราก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ เททุกตัวลงไป เทลงไปในบีกเกอร์ใหญ่
ค่ะ
ตัวที่สองเราใส่แล้วคนให้เข้ากัน ใส่ตัวที่สาม
ค่ะ
ใส่ตัวที่สี่ใส่กลิ่น
ค่ะ ใส่อะไรก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ส่วนมากอ่าใช่ส่วนมากเราจะใส่ตัวใหญ่ๆก่อน
แล้วก็ปิดท้ายด้วยกลิ่นค่ะ ค่ะ ที่มีปริมาณเยอะก่อนค่ะ
มันเยอะ ใช่ เพราะว่ามันจะได้ไม่หลงกัน
เดี๋ยว ค่ะได้ค่ะ
นะคะ เริ่มทำมาเลยไหม
ได้ค่ะ ขออนุญาตช่วยได้ไหมคะ
อ่า
อยากลองทำค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้ได้ อันนี้คือ ไอ เอ็น ไอ เอ็น นะคะค่ะปึ๊
ค่ะ
บ
ไอเอ็น ไอ เอ็น ลงไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นอะไรคะ
ตัวนี้สกัดกับกัญชาก็ได้นะคะ
ค่ะ
ต่อไปอ่าไฮโซ
ไอโซนะคะได้
ดูดีเคนอ่าคนเลยค่ะ
ก็หนูก็เริ่มคนได้เลยนะคะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเห็นเองว่ามันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันละ
ค่ะ อย่างนี้เราก็เห็นว่ามันใสๆ แต่มันเข้าเข้ากันแล้ว
ใช่ค่ะมันจะไม่เป็นคลื่นๆอยู่ข้างใน
อืมค่ะ ก็ใช้วิธีสังเกตเอาว่าจะไม่เป็นคลื่น
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้พอได้หรือยังคะคุณครูค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ต่อไปเป็น
นี่คือน้ำมันมะรุม
ค่ะ
มันเหมาะกับผิวนะคะ
ค่ะ
เราสกัดด้วยกัญชาหาคนเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือระหว่างใส่ไปก็คนไปได้เลยค่ะ
สวยๆ ค่ะ
อืม
คนไปเลยจนมันไม่เป็นคลื่นๆแล้ว
อันนี้ค่ะอ๋อ ทุกอย่างก็คือสังเกตว่ามันจะไม่เป็นคลื่นนะคะอืม
เข้ากัน อืม
ค่ะ
มันไม่เป็นสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยดูที่การ์ตูนมองดูโอเคไหม
ค่ะ หนูว่าอีกนิดนิด
เห็นไหมมันเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้ว
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า เราก็ใส่น้ำมันมะพร้าว
ค่ะ สุดท้ายที่น้ำมันมะพร้าว
ค่ะตัวนี้เป็นน้ำมันเบา อ่าไม่มีกลิ่น
ค่ะ
ไม่นานเท่าไหร่ก็ไม่มีกลิ่นหืนค่ะ
ค่ะ
อืม
เหมือนกันใช่ไหมคะ วิธีสังเกตก็คือเป็นเนื้อเดียวกันไม่เป็นคลื่น
ใช่ ค่ะ
อันนี้หนูว่าได้แล้วได้ไหมคะค่ะ
ได้แล้วเพราะเป็นน้ำหอม
ค่ะ
จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ คนไปเลยค่ะ
ค่ะ
คนเลย
อ่า
ไม่อยากบอกเลยว่าเสร็จแล้ว ง่ายไหม
แค่นี้เองเหรอคะ
ใช่
ง่ายมากเลยอะค่ะ
ใช่
ก็คือเท่านี้หนูเริ่มได้กลิ่นแล้วค่ะอาจารย์อันนี้ก็คือเราใส่กลิ่นเพื่อความสดชื่นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ หรือกลัวแพ้ก็ไม่ต้องใส่
ค่ะแต่หนูว่าได้กลิ่นแล้วดูสดชื่นนะคะ
ถ้าใส่
เพราะว่ามาใช้กับหน้าค่ะ
ถ้าใส่แนะนำเป็นกลิ่นที่ใช้สำหรับสปา
ค่ะ
ทำสบู่ ทำเทียน
อันนี้ก็คือใช้ได้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว
จะไปหยดกับใครอะเนี่ย มีหุ่นไหมคะ
<laughs> หยดกับหนูก็ได้ค่ะ หนูอยากลอง
ได้
อันนี้เราใส่แพคเกจจิ้งบรรจุภัณฑ์เลยได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวใส่เลยนะคะ
ใสไหมคะ
ใสค่ะ แล้วก็ดูสีสวย ดูไม่ ดูไม่มีความหนืดเหมือนว่าเป็นน้ำมันเลยอะค่ะ
ค่ะ
ชื่อคือเป็นน้ำมันแต่
กล้าใส่ไหมคะเนี่ย
หนู หนูอยาก หนูอยากรู้ เพราะว่าปกติพอบอกว่าเป็นน้ำมันหนูก็ไม่กล้าเอามาทาหน้าและกลัวหน้าจะมัน
อ่า ค่ะ
กลัวจะเป็นสิว
ไม่เป็นค่ะ ตัวนี้ไม่อุดตันนะคะ
ค่ะ อืม พอครูบอกว่า เอ๊ะ เป็นน้ำมัน เป็น face oil เอ๊ะ เราดีเหรอ เอาน้ำมันมา
เราใช้น้ำมันเบาทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ
มาใช้ล้างหน้า เดี๋ยวขอทดลองดูเลยนะคะ เดี๋ยวมา test ให้ดูเลยว่าซึมซับเข้าผิวได้
ค่ะ ใช้ dropper หยดง่าย
ค่ะ ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ หนูลองอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้แค่หยดเดียวนะคะ เพราะปกติตัวเองก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใช้อะไรที่มันๆเหนอะหนะ
เป็นไงคะ
เดี๋ยว
เป็นไงคะ
แห้งค่ะ ขอบอกว่าแห้งเลย
ค่ะ
แห้งซึมแบบไม่
แต่
คือเราไม่มีความรู้สึกเลยว่ามันเป็นน้ำมัน แต่ว่ามันจะมีเงาเงาเหมือนเคลือบผิวแต่พอ
ค่ะเคลือบผิว
แต่พอสัมผัสไปแล้วอะค่ะ ก็จะไม่รู้สึกว่ามันมันหรือว่าเหนอะหนะเลยนะคะ และนี่ก็คือ Face Oil นะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาทำความรู้จักกับเทคนิคการสกัดสารที่เรียกว่า CBD กับครูสุไปในเบื้องต้นแล้วนะคะ หากท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ จุฬาบุ๊คคอร์ส ดอท คอม นะคะ ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอด้านล่างนี้นะคะ โดย search คำว่าจับมือทำเครื่องสำอาง CBD กัญชากัญชงโฮมเมดนะคะ ซึ่งทุกท่านที่ซื้อคอร์สนะคะ ก็จะได้รับหนังสือไปด้วยนะคะ เหมือนที่ครูสุได้บอกนะคะ ก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้ค่ะ สิบ สูตรพื้นฐานเครื่องสำอางโฮมเมดสารสกัด CBD นะคะ ซึ่งครูสุจะบอกขั้นตอนอย่างละเอียดนะคะ ในการทำเครื่องสำอางโฮมเมดนะคะ ถึง สิบ สูตรด้วยกันนะคะ ซึ่งสูตรทุกสูตรของครูสุนะคะ ได้ทำการทดลองกลั่นกรองมาเป็นอย่างดีแล้วนะคะ เหมือนที่ครูสุได้แจ้งในเบื้องต้นว่ามีการทดสอบทดลองมาแล้วเกือบ สาม ปีนะคะ ถึงจะได้แต่ละสูตรค่ะ ซึ่งทุกสูตรนะคะ รับรองว่าผิวของคุณไม่แพ้อย่างแน่นอนนะคะ ข้อดีของคอร์สออนไลน์นะคะ คุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้ หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถมาเปิดคลิปดูย้อนได้ค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะ ศูนย์หนังสือจุฬาต้องขอขอบพระคุณครูสุมากนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ ติดตามรับชมข่าวสารดีๆ กิจกรรมดีๆ อันเป็นประโยชน์ได้ที่แพลตฟอร์มทุกๆแพลตฟอร์มของศูนย์หนังสือจุฬานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ